บริษัทของเรานะครับ จำหน่ายนะครับ lighting นะครับ stage เวทีนะครับ แล้วก็รับงานอีเวนต์นะครับจัดงานคอนเสิร์ตทั่วไปนะครับ งานรวมพล คนรักแสงสีเสียงแห่งประเทศไทยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้างาน เราได้รับมอบหมายให้ ทำ lighting นะครับบนเวทีกลางตัวต่อมานะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง จะว่าเก่าก็เก่านะครับจะว่ายังถูกใช้งานอยู่ในปัจจุบันก็จะถูกใช้งานอยู่นะครับเป็นตัว moving LED นะครับซึ่งมีหน้ากลมๆนะครับ ผมเลือกเอามาใช้งานนี้เพราะว่า มันสามารถซูมได้นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าตอบโจทย์ลูกค้าได้ในราคาที่มันไม่แพงมากนะครับ moving LED นะครับสามารถซูมได้นะครับแล้วก็ ตัวหน้ามันเนี่ยนะครับจะมีเป็นลูกเล่นอยู่นะครับสามารถแหงนหน้าขึ้นไปแล้วก็ให้โชว์ลูกเล่นในตัวไฟได้นะครับตอนนี้ราคาก็จะไม่แพงมากนะครับ นะครับตามคลิปที่เห็นเนี่ยนะครับราคามันก็จะไม่แพงมากนะครับเอ่อหน้าหน้าหน้าหยิบหน้ามาใช้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับความคุ้มค่านะครับที่เรามาใช้ นะครับ มาถึงอีกตัวหนึ่งนะครับก็ที่เราเรียกกันทั่วไปว่า moving LED หรือ สามคูณสาม นะครับ ตัวนี้ก็ถูกเอามาใช้ในงานนี้เหมือนกันนะครับ ผมใช้อยู่ประมาณสักยี่สิบตัวนะครับใช้ในงานนี้สักยี่สิบตัวนะครับตัวนี้แสงดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงทุกคนก็เคยใช้อยู่แล้วนะครับ อ่านะครับ อ่าผมเอามาใช้อะไรมันสามารถเอามาย้อมโครงสร้างได้สามารถหันหน้ากลับมา อ่าโชว์ลูกเล่นใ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 นของแต่ละดวง แต่ละเม็ดดวงนั้นได้นะครับนะครับมาถึงอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ strobe LED นะครับซึ่งงาน เอ็ม ดี ที่ผ่านมาที่ปีที่แล้วนะครับเราก็ได้โชว์ตัวนี้ไป นะครับก็มีเสียงตอบรับเยอะมากตอนนี้คือเสียงตอบรับผมบอกตรงๆว่าเยอะมากนะครับจนปีหนึ่งแล้วเนี่ยผม งาน เอ็ม ดี น่าจะประมาณปีกว่านะครับผมขายออกไปเยอะมากนะครับตัวตัว strobe นะครับหลายๆท่านก็คงคงคงเคยใช้เคยเห็นแล้ว มาถึงระบบ control นะครับ control งานนี้ผมเลือกใช้เป็น Quad Plus นะครับซึ่งมีสองจอ นะครับอ่า อ่าสามมีสองจอดีจากจอเดียวยังไงมันสามารถ อ่า เราสามารถดูรายละเอียดได้เยอะกว่าเอาง่ายๆนะครับผมไม่ไม่ไม่อธิบายเป็นภาษาอังกฤษหรืออะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็อันนี้ถ้าใครสนใจก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่คุณแจ๋วนะครับอ่าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เอ็ม เอ นะครับก็ถูกใช้งานในงานนี้งานนี้เราจะ matching ระหว่างสองค่ายนะครับ เข้าหากันนะครับแล้วก็ใช้ในงานนี้นะครับ ผ่านมาที่ตัว booster นะครับ booster เราใช้เป็นสองแบบนะครับ booster อย่างแรกเนี่ยที่เราใช้เนี่ยก็คือเป็น booster กลม นะครับ booster กลมดียังไง booster กลมเนี่ยผมจะเอาไป ติดอยู่กับตัว truss หรือตัวนั่งร้านเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะเป็นการรวมสัญญาณนะครับทำไมเลือกใช้ booster กลม เพราะว่า ตัว booster กลมเนี่ยนะครับ มันสามารถผมคิดว่ามันสามารถทุ่นเรื่อง อทำให้เราทุ่นเรื่องการใช้สายได้ นะครับ การใช้สาย ดี เอ็ม เอ็กซ์ ได้นะครับ เรารวมมาจากข้างบนเลยแล้วก็ลงมาข้างล่าง เพื่อที่จะมาเข้า booster ใหญ่หรือ booster รวมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะประหยัดสายได้ได้ได้เยอะพอสมควรหนึ่งสองแล้วก็เป็นการขยายสัญญาณนะครับ ไม่ให้มันมีปัญหาในเรื่องการ มี ผลกระทบในการข้างเคียง หรือเราเรียกอีกอย่างว่า leak อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า มันสามารถอ่า ช่วยในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่า อ่ามันจะเป็นตัวขยายสัญญาณด้วย แล้วก็ อ่าตัว booster กลมเนี่ยมันจะมีการไฟย้อนได้ หรือเรียกว่าอีกอย่างว่า isolate นะครับ ถัดมานะครับมามาที่ rack ของเรานะครับ ในตัว rack ของเราเนี่ยก็จะเป็น booster ตัวสีทอง นะครับ ที่เราเห็นใช้อยู่ นะครับ อ่า booster ตัวสีทองเนี่ยอ่าผมคิดว่าตัวนี้เยี่ยมที่สุดแล้วเท่าที่เท่าที่เคยใช้มานะครับ เพราะว่ามันจะมีหม้อแปลงต่อหนึ่ง channel เลยหนึ่ง channel ก็จะมีหม้อแปลงให้หนึ่ง channel แล้วเป็น isolate ก็คือตัวเป็นตัวกันไฟย้อนนะครับ ตัวนี้สามารถ แบ่ง ได้เป็นสี่ทางแล้วก็เป็นแปด ผ่านมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ARTNET นะครับ ARTNET ตัวที่เราใช้เนี่ยค่อนข้าง อาจจะราคา มีคนสอบถามมาเยอะอาจจะราคาสูงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ARTNET ตัวนี้นะครับ ตัวแต่นะครับตัวที่เห็นนะครับ ARTNET ตัวเนี้ยอ่าเป็นตัวที่ โอ้ตกใจ <laughs> นึกว่าอะไรร่วง สีบรอนซ์นะครับ ตัวที่เห็นเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ได้ ตัวนี้นะครับพิเศษยังไง มัน สามารถใช้กับ fiber optic ได้นะครับ ใช้กับ fiber optic ได้ก็คือสามารถเดิน ได้ในระยะไกลๆ เช่นนะครับอาทิเช่นนะครับ เราทำงานสะพานอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องใช้ไฟ เราต้องลากสายในระยะไกลนะครับ เราก็สามารถลาก fiber optic ไปใช้ได้ ตัวนี้สามารถ ใช้กับ fiber optic ได้เลยนะครับอ่าปกติสายแลนเนี่ยหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยก็ถือว่ายาวแล้ว แต่ตัวนี้สามารถลากได้เป็นกิโลนะครับ โดยโดยที่เราใช้ fiber optic นะครับ และการใช้งานไม่ยุ่งยากเลยครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ตั้ง ไอ พี ให้ตรงกันปุ๊บจบเลย ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับ อ่า